สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับแจ๊ส JazziiMe กันอีกครั้งนะคะ คือหายไปนานมากๆเลย เพราะว่ามัวแต่ไปทำแบบในเพจ Facebook ไอ จี อยู่นะคะ แล้วก็เพิ่งเริ่มทำ TikTok ยังไงถ้าใครคิดถึงกันก็ไปติดตามกันได้นะคะ เดี๋ยวจะจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะ แล้ววันนี้ที่มาทำคลิปนะคะ เพราะว่าแจ๊สเพิ่งซื้อของเล่นมาใหม่เป็น gadget นะคะ กดมาตอนโปร สิบสอง สิบสอง คือเอาจริงๆนะแบบมองตัวนี้มานานมากแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อสักที นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะมา unbox ด้วยกันนะ มันจะเบี้ยวๆนิดนึงนะคะ ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะ ออกมาแบบนี้เลย ก็คือจริงๆตัวเนี้ยมันออกมาแบบเป็นปีแล้วแหละ แล้วแจ๊ดก็ดูรีวิวมาตลอดนะ คือไม่ได้ดูรีวิวละเอียดนะ แต่รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวก แล้วเขาก็ขาดตลาดไปช่วงหนึ่งเลย ช่วงนั้นก็เลยไม่ค่อยได้ดูรีวิว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดกิเลส นี่นะคะที่จะซื้อก็เป็นตัวนี้เลย Osmo Pocket 3 นะคะ ตัวที่จะซื้อเป็น Creator Combo นะคะ มันก็จะมีพวก Accessory ต่างๆ มาให้ด้วย เดี๋ยวเราก็จะมาลองแกะด้วยกันเลยนะคะ ตัวกล่องเขาก็มาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีบอกว่าตัวนี้เขามีเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วนะ ถ่ายได้ที่ โฟร์ เค นะคะ แล้วก็สามารถ rotate ได้แนวตั้งแล้วก็แนวนอน เป็น Stabilizer สาม แกนนะคะ ทำให้แบบมันค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็สามารถที่จะ tracking movement ต่างๆ ได้นะ แล้วก็โฟกัสค่อนข้างเร็วนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร แล้วก็การ record ของไมค์คือเป็นสเตอริโอนะ แล้วก็มีแบบ แล้วก็ถือได้ง่าย เป็น pocket size นี่แหละเหมาะกับการที่แบบคนทำ vlog อะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่าบางที iPhone มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบทำคลิปแต่งหน้าอย่างแจ๊ดขนาดนั้น ก็เลยอยากได้ตัวนี้มา เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็ทำแบบคลิปแนวตั้งกันเนาะ ตัวนี้ก็คือทำได้ ก็เลยเออ น่าสนใจมากคือ iPhone มันก็ยังได้นะ เพราะว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่แจ๊ก็ใช้ iPhone แต่มันประสบปัญหาคือว่าเมมเต็มอะยิ่งเวลาไปเที่ยวไปทริปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องมานั่งลบ ก็คิดว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์มากขึ้น เพราะว่ามันน่าจะแบบถ่ายเทข้อมูลต่างๆได้ง่ายกว่า เป็นคนที่แบบชอบแบบค่อยๆแกะอะไร เพิ่งมาส่งเมื่อคืนสองทุ่ม จริงๆจะแกะตั้งแต่เช้าแล้วแหละ แต่ว่าทำนู่นทำนี่อยู่นี่เขาก็มีประมาณนี้นะคะ มาดูด้วยกันเลย อย่างแรกก็คือน่าจะเป็นพวกสติกเกอร์เหรอ เป็นสติกเกอร์จริงๆด้วย นี่ แล้วก็จะมีพวก Quick Start Guide นะคะ เป็นพวกคู่มือแบบเร่งด่วน ต่อแอปได้ นี่ เดี๋ยวอันนี้จะค่อยไปดูอีกทีนึง จริงๆเคยมีลองเล่นมาบ้างแล้วแหละของน้องแล้วนี่คู่มือ หรือว่า อ๋อ เป็นพวก Safety Guideline ค่ะ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็น Accessory เอาจริงๆ อันนี้แหละที่แจ๊ดยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะว่าแจ๊ดก็ยังไม่ได้แบบดูรีวิวแบบเต็มๆ แจ๊ดดูรีวิวแค่แบบภาพมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ตัวนี้เป็น Protective Cover นะคะ ก็สำหรับใส่แล้วก็เก็บ นี่ เป็นแบบนี้ วัสดุคือแข็งแรงมากนะ เนื้อเขาเป็นแบบด้านๆน่ะ แต่ว่าถ้าเก็บไว้ในที่ร้อนๆจะคิดว่าเขาก็น่าจะละลายเหมือนกัน มีโลโก้ด้วย dji มากันที่ตัวเอก ถ้าแบบเก็บแบบเดิมไม่ได้แล้วทำไงเนี่ย คือต้องบอกว่าแพ็กเกจเขาค่อนข้างดีเลยนะ คือทุกอย่างแบบเหนียวไปหมด ขนาดตัวพลาสติกที่ห่อมาก็ยังดูมีความพรีเมียม แล้วเขาก็จะมาเป็นกระเป๋าเลยนะคะ แบบนี้เลย นี่ กระเป๋าอ่ะ ค่อนข้างแบบดีเลยนะ กันน้ำจะว่า จะไม่รู้ว่านี่มันคือหนังหรือเปล่า แต่น่าจะเป็นแบบ พี วี ซี ผสม แบบพลาสติกผสมอ่ะ อุปกรณ์ทั้งหมดก็คืออยู่ตรงนี้เลยค่ะ จะจะเก็บถูกไหมเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าเก็บไม่ถูกนะ เขามี guideline ในการเก็บให้ด้วย มีบอกหมดเลย ใครสงสัยก็หาดูในนี้ได้ มาเริ่มที่ตัวนี้กันก่อน นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัว Osmo Pocket เลยนะ เราก็จะต้องลอกสติกเกอร์ตรงนี้ออกมาถึงจะเป็นหน้าจอนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขามีไมค์มาด้วยนะคะ ไมค์ตัวนี้เขาบอกมันติดง่ายมากเลย แค่แบบกดเชื่อมต่อก็คือใช้ได้เลย เจ๋งดี ไม่ต้องพกแยกหลายๆอัน อันนี้จะคิดว่าน่าจะเป็นแบตเตอรี่ นี่นะคะ ตัวนี้ก็สำหรับเสียบข้างใต้ ซึ่งก็จะทำให้ตัว Osmo Pocket เนี่ยยาวขึ้นด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ต่อกับขาตั้ง เป็นไตรพอดนะคะ เห็นปะว่ากาวเขาเหนียวมาก เราสังเกตนะว่าตรงตัวของตัวกล้องอ่ะของตัว Osmo Pocket อ่ะเขาจะไม่มี connector แบบหมุนๆแบบนี้มาให้ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เลยต้องใช้สองตัวนี้เข้ามา โดยต่อเข้าไปนะคะ ต่อเข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็ข้างล่างเนี้ยก็จะหมุน ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการความยาวของกล้องแบบไหนขนาดไหน อันนี้ก็เป็นสายชาร์จค่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือน อ๋อ เอาไว้ติดที่ตัวไมค์จะได้แบบกันลมต่างๆ นี่ อ๋อ ไม่ใช่ นี่ เสียบเข้าไปตรงนี้ ปึ้ง อ่า อันนี้เป็นไอ้นี่
เป็นตัวติดกับกล้องอ่ะหน้าเป็นตัวเลนส์เขาอะค่ะ มันจะพอดีกัน มันจะปิดหน้าเลนส์ไว้
อันนี้คืออะไรอ่ะ จะควรจะวางยังไงดีให้แบบให้ทุกคนเห็น นี่ก็เป็นเลนส์ อันนี้คืออะไรอ่ะอยากรู้อ่ะ อ๋อ ใช่ใช่ไหม นี่ ติดแน่นมาก คือตัวไมค์ของเขาอะปกติมันจะมีที่หนีบข้างหลังให้เป็นอย่างนี้ เราสามารถกดแล้วก็หนีบได้ ตัวนี้คือ magnet นะคะ เราก็เลยสามารถที่จะแบบเอาติดหน้าอกได้ โดยอย่างเงี้ย มันก็จะดูดกัน ปึ้ง โอ้ย genius ดีมาก เป็นไงความเจ๋งของเขา แล้วนี่เดี๋ยวจะมาเปิดเครื่องให้ดูนะคะ เห็นปะตัวนี้มันจะมีนี่ละ เปิดให้เลยก็ได้ ปึ้ง English มีภาษาอะไรบ้าง อ๋อ มันเป็นนี้มีภาษาไทยด้วย อุ้ยเยอะเลย โอเค มันเลื่อนอย่างนี้ไม่ได้หรอ กด ตึง โอเค เดี๋ยวค่อย setting อันนี้คือเหมือนเขาเป็นไกด์สำหรับตอนเริ่มเนาะ นี่ นี่ก็จะเป็นหน้าแจ๊ดในตอนนี้นะ แจ๊ดก็ถ่ายด้วยกล้องตัวนี้อยู่ Canon ถ้าจะกดอีกทีปึ้ง เดี๋ยวดูนะ เขาก็จะไปข้างหลังเห็นไหม นี่ก็จะเห็นภาพ แล้วถ้าเราหมุน เนี่ย มัน genius ตรงนี้แหละ ชอบตรงนี้แหละ มัน rotate ให้โดยอัตโนมัติ จะก็อยากได้ เราสามารถถ่ายได้ทั้งแนวตั้งแนวนอน ปรับ resolution ก็ได้ อันนี้คือปิด ไปอ่านคู่มือมาแล้วก็คือ confirm นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแบตเตอรี่นะ มีทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะคะเขาเอาไว้ใช้กับตัวกล้องนะคะ ส่วนวิธีการใช้งานต่างๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแจ๊ดค่อยมาทำรีวิวอีกทีนึงถ้าคล่องแล้ว ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากรู้อะไรอีก คอมเมนต์มาเดี๋ยวแจ๊ดหาคำตอบให้ อันนี้เป็นการ unbox แบบง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าแจ๊ดก็ไม่ได้ดูรีวิวละเอียดขนาดนั้นนะ แค่แบบดูภาพมาว่าแบบเอ้ยเราชอบภาพแนวนี้นะ ชอบลูกเล่นของเขา มันเหมาะกับการทำงานของเรา อืมซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีบอกหมดว่าในกล่องเนี้ยมีอะไรบ้างนี่ตรงนี้ ซึ่งก็อุปกรณ์ครบตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะขอไป setting ตัวกล้องให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวขอไปลองใช้ก่อนนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย